สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมครับคลิปนี้ พี่น้อง FC หลายท่านครับผมคอมเมนต์มาครับ แนวทางตัวเลขของอาจารย์ชายแดนครับพี่น้องเนาะครับงวดนี้ไปรับชมรับฟังนำกัน ไปถามข่าวอาจารย์นำครับผม ล่าสุดเก่ามาเชียร์ก็ โทรไปหาอาจารย์เมื่อวานครับผมว่านัดกันเมื่อนี้ครับพี่น้อง อาจารย์เพิ่นก็ย้ายมาอยู่สุรินทร์เด้อครับผมครับจากศรีสะเกษมาอยู่สุรินทร์ครับเอาเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดนำกันครับพี่น้องเนาะพร้อมกับตัวเลขที่เด็ดของอาจารย์ชายแดนครับผมไม่ว่าจะเป็น2ตัว3ตัวครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์ชายแดน เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์ชายแดนเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์กันเลย
ฮัลโหล
อาจารย์ครับ
ครับ
ก็มาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ก็อัน มาอยู่สุรินทร์เด้ออาจารย์
ครับ
ครับ โอ้ใหญ่มาก เจ้าหน้าที่เพิ่นให้ย้ายครับผมครับ
ครับเจ้าหน้าที่มันว่าเขาย่านแล่นบ่ไหวผู้เฒ่าให้มาก่อนเท่านั้น
<laughs>
ง่ายก่อน
70อัพเนี่ยมาก่อนแล้วบ่ครับ
ครับ70ขึ้น60ขึ้นให้ง่ายมาก่อนนะครับ
อ๋อครับผม
เอาแต่พวกแข็งแรงแข็งแรงไว้
ครับ
กลางคืนคู่กันไปคู่กันมาเรื่อยๆ
ครับ ยังคืนก็ยัง คู่กันไปกันมาอยู่ครับผม
ครับ ง่ายออกหลายครับ
FC ก็ให้มาถามข่าวอาจารย์แล้วก็ทั้งตัวเลขนำนะครับผม ครับ
ครับผม
อาจารย์ก็ย้ายมาอยู่สุรินทร์ครับ
โอ้ยงวดที่แล้วเสียดายจนมันนั่นมันโทรศัพท์มันล็อก
ครับผม
ครับ
ได้ยื่นว่าอาจารย์
ครับนี่น้อยๆครับ
ครับผม
ครับ
เอาว่ากันต่อครับพี่น้องเนาะ
ครับ
งวดนี้ครับ
อ้าวงวดนี้ บนก่อนเนาะ
ครับผม
บน เอา2กับ3ครับวิ่ง2กับ3
วิ่ง2กับ3
ครับ จับคู่ก็เอา7 8 9ครับ
7 8 9ตัวประกบครับผม
ครับ9นี่ มันติดดับอยู่นะแต่ว่าก็สำรองไว้เนาะ
ครับผม
เอา27
27
28
28
37
37
38
38
ถ้า3ก็ติดดับอยู่แต่ว่าก็ นั่น ก็สำรองไว้แล้วก็ กัน29ตัวหนึ่งครับ
กัน29
ครับ
แสดงว่าเน้นๆก็จะเป็น27 28นะครับผม
ครับ
เพราะว่า3อาจารย์ว่าติดดับอยู่กับเก่า
ครับ3ก็ติดดับ9 ก็ติดดับครับ
กันไว้ ครับผม
แต่ว่างวดนี้หลักร้อยที่00เด้อ
หลักร้อย
ส้นกันที่0อีกละ
ตัวเดียวเลยบ่ครับ
ครับ หลักร้อยคือ 0
0220 ครับ
อาจารย์ชอบ028นะครับ
028ครับ
027นะครับ
027
เอาสองคู่นะครับ
ครับผม
เน้นไปที่28ครับ
เน้นไปที่28ครับผม
ครับ
นี่นะครับ
เอาขยับไปล่างนะครับ
มาล่างเลยครับผม
เฮ้ย เอาหลักสิบคนหลักสิบมันมีดับอยู่3ตัวทั้งหมดครับ
ครับผม
641ครับหลักสิบบนดับ
ดับ10บน641
ครับ ดูมันจะอยู่วะ
ครับ
แต่มันอยู่มาหลายงวดอยู่ด้วย <laughs> เวลาออกมันจะสิเป็นไงหรอ
<laughs> ลักอื่นไปได้เด้อครับผม
ครับแต่ว่าหลักสิบอย่างเดียวครับ
ครับผม
ขยับมาล่างครับ
ล่าง
5กับ3ครับ
5กับ3
จับคู่890
890ครับ
ครับ85
85
83
83
95
95
93
93
กัน0หาไปตัวหนึ่งครับเพราะว่า0มันติดดับ
ครับผม
แต่ก็เพื่อไว้ กัน 05 1ตัว
0 กัน051ตัวครับแต่ว่า0ติดดับอยู่ครับผม
ครับ ครับ
อันนี้ว่างลักไว้เลื่อนป่ะครับผมนี่
รักเลยครับ
ครับผม
ถ้ามันตามหนองออกตรงมันไม่ค่อยกลับหรอกครับ
ครับ เน้นตรงๆ
ดูงวดที่แล้วมันก็ บนโอ้ยล่างมันได้6กับ7เนาะ
ครับผม
แล้วมาจับคู่ก็7กับ 8มันก็เขา
ครับ 77
ฮอดเขาต้องบนทั้งล่างเลยงวดที่แล้วครับ
โอ้
ก็ได้7 7ด้วยครับ
ครับ
ดูงวดนี้สิเป็นไง
<laughs> ครับ นี่แหละครับผมอาจารย์ก็ เอาตำรามานำด้วยครับผม ครับ
ครับ ไอ้ ตั้งหุ่นดังยังไงนะครับ มันเบิ่งบ่ได้โทรศัพท์มันเข้าบ่ได้ครับ
โอ้
เข้าไปใน YouTube บ่ได้มันไอ้ความจำมันหมด
มี 7
ที่หาเครื่องมาอยู่
โทรศัพท์มีปัญหาดีอาจารย์
ครับมีปัญหาครับมันไอ้ตั้งแต่ร้านเราตกน้ำมาแล้วมันเลยล้วนไงเลยแบบนะครับ
ต้อง ล้างเครื่องไม่แล้วบ่ครับผม
เอาไปล่างให้เขาทำใหม่เลยครับมันก็เป็นที่เก่าครับ อยู่ๆมันก็เปิดเองอยู่ๆมันก็ดับเองมันล้วนบ่หายครับ
โอ้ ครับ
บ่ทันมีตังค์ซื้อ
<laughs> อันร้านอยู่ไสเนี่ยอาจารย์ตอนนี้
ไปโรงเรียนอยู่ครับโรงเรียนต้องปิดที่มาครับ
โอ้ร้านกับมานำกันป่ะครับผม
ครับมาครับ
ร้านกับผู้เฒ่าครับผม
ครับมากับผู้เฒ่าครับ
เด็กเด็กหน่อยกับผู้เฒ่ามาเอาแตะวัยรุ่นไว้
แต่พวกวัยรุ่นก็ไป
คนหนุ่ม
ไอ้พวกไอ้นั่นพวกไอ้
ผู้ใหญ่บ้าน
หมู่บ้านครับ
ครับผม ชรบบ่อาจารย์
ครับชรบหมู่บ้านอยู่ครับ
นี่แหละครับผมเอา มาพิจารณาเบิ่งกันเน้นตรงๆไปเลยครับพี่น้องเนาะเน้นตรงๆครับ เน้นตรง
งวดนี้ดังตัวไหน ออกวันออกพฤหัสเนาะ
ๆงวดนี้ครับ ทั้งเพียก็จะมี6มี7นี่อาจารย์6 7 8นี่ครับผม
6 7 8 แต่6มันดับไปแล้วนะ6มันดับหลักสิบไปแล้วเนาะ
แม่น อ๋อ ครับ
6มันดับของอาจารย์แล้วไปแล้ว
ก็จะเหลือ 7กับ8คือยังเลขประกบอาจารย์นี่ครับ
ถ้ามี7มันก็จะเป็น27นี่แหละครับ
27ของอาจารย์เลย ครับ
27 28 27 28
ครับมา
แต่ว่า6มันดับเนาะติด6มันมี26 27 28นะแต่
ครับ
6มันติดไปแล้ว ผมบนแน่ก็26นะ
ง่ายไปลักหน่วยเนี่ยอาจารย์6
น้ำเชื่ออะไรตัวไหนเก่งของเราเนี่ยตัวไหนนักคนน้ำเชื่อ
น้ำเชื่อกันว่า7กับ8นี่นะอาจารย์ มา7กับ
8
7กับ8
มาล่างหรือบน
จะมา ทั้งหมดทั้งล่างเลยครับอาจารย์
ทั้งบนทั้งล่างบ่
ครับ
ถ้า8ไหนระวัง85
ครับ
86เด้อ
ครับผม
เลขพุทธเนี่ยมันจะมี85 86อยู่เฉพาะวันพฤหัสนะ
ครับ
ตัวเด่นมันนี่จะมี แต่87มันออก78ออกไปแล้ว
มันออกไปแล้วครับผม
ครับ พฤหัสครับ
6มามีตัวใดก่อนอาจารย์
มี46 56
ครับ4 6 5 6
ครับ46 56นี่ตัวเด่นของมันมีอยู่2ตัวเนาะก็มีตัวสำรองครับ
ครับ
แต่ว่าสำรองก็มี67และ69นะครับ
6 7และ6 9ถ้า6มา
ครับ
เลข
คือสำรองนะ
แรกๆนี่ต้นคลิปนี่หาในมาแห้งหลังๆนี่เริ่มแผ่วแล้วอาจารย์ ตอนแรกนะหา
ห้ามันนับบนนะครับ
โอ้
แต่ล่างบ่ดับ
ครับ
ห้านี่มันดับบนมันติดดับของอาจารย์นะห้าครับ
ครับบ่มีทั้งทุกหลักเล่นบ่ครับผม
ครับห้าดับทุกหลักนะครับ
ครับ
บนนะบนมันจะ ติดดับห้า
แต่ว่าล่างมาได้
ล่างมาได้ครับ
ครับ ล่างมาได้ไปเป็นหลักหน่วย
ล่างมัน ครับ
9585อาจารย์ประกบไว้ให้แล้วนะครับผมกับ05อีกตัวหนึ่งล่าง5ไม่มีบนครับผม ลองเบิง เอาอันนี้ก็ถือว่าเป็นที่เด็ด
ห้า นี่ดับทุกหลักเลยครับ
ครับ
ห้าบนนี่
อัน
ศูนย์จะอยู่บ่
อาจารย์นี่บ่ได้อยู่ ในบ่ได้อยู่ในศูนย์บ่ครับผมหรือว่าอยู่บ้านจังได
มาอยู่บ้านยายมาอยู่บ้านเมียนี่ครับ
ศูนย์บ่มีหรอบ่ครับหรือมีอยู่
มีครับมีแต่ผมไปอยู่ครับมันลำบากมันศูนย์มันคนมันหลายครับ
โอ้ก็ยังมีคือเก่าบ่ครับ
เพราะว่า ครับมีเขามีเปิดศูนย์อยู่ศูนย์เขาศูนย์อยู่ที่วัดนะครับ
ครับผม
วัดในเมืองสุรินทร์นะครับ
ลำบาก
ครับ
แออัดกัน
มันคนมันหลายครับ
ครับ
ผมมาอยู่บ้านนี่มาอยู่บ้านเมียนี่ครับมาอยู่บ้านยายเพราะว่า เมียคนสุรินทร์ผมคนศรีเกษเนี่ย <laughs> อยู่วัด
ครับ ครับผม
ที่นี่ก็มีสวนเหมือนกันนะครับ
ครับได้ยินเสียงไก่สิเนี่ยครับผม
ครับอยู่ในออกมาอยู่สวนอยู่มาอยู่กับตแต่ว่าอยู่ในบ้านนะบ้านก็อยู่ข้างนะครับ
ผมเอาเก่ามาเชียร์กะขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมอันนี้ สิรบกวนอาจารย์สำนีครับผม
ครับผม ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมอาจารย์ชายแดนมาแล้วครับพี่น้องเนาะครับวันนี้เพิ่นให้วิ่งบน2กับ3เด้อครับพี่น้องประกบ7 8 9ครับ มี2 7 2 8 3 7 3 8ครับผมเน้น2 7 2 8กัน2 9ครับผม หลักร้อยได้0ตัวเดียวครับพี่น้องเนาะ028 027ครับผม เน้น028ครับ ส่วนเลขล่างครับพี่น้องเอาเลขดับนี่เอาไว้พิจารณาเบิ่งกันได้ครับผมดับ10บน641ครับ หลักอื่นไปได้ครับพี่น้องเนาะ ส่วนเลขล่าง5กับ3ตัวเน้นครับผมตัวเด่น ครับก็จะมีหลัก10 8 9 0ครับ ชุดประกบ85 83 95 93ครับ กัน05ครับพี่น้องเนาะครับผม เอาพิจารณาเบิ้งครับผมอาจารย์ชายแดนของพี่น้อง FC ที่รอคอยครับท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดี ถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันเด้อครับผมในงวดวันที่16ตุลาคม68สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ